ไปเยาวราชกัน เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปเดินตลาดจีน ตลาดแบบเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย ที่มีพวกยาจีน มีข้าวจีนอะไรอย่างเงี้ย จะพาไปเดิน
นี่พิเศษกว่าทุกวันเลยนะ ปกติลุงออกไปขายข้างนอก
แต่เรากินไม่ได้เลยต้องเอากลับไปกินที่ละ เอ้ย ที่บ้านนะ
ไปซื้อเก่ารัดก่อน
เย้ กินก่อนเลย ถึงตลาดกันแล้วนะคะดูสิ อืม
ขอกินหน่อย
ร้อน ก็ยังไม่ได้กัดร้อน อร่อย แต่ร้อน
อันนี้หวาน อันนี้เค็มอันนี้คาราจีข้าวเหนียวทอดโบราณคือใบเตย
อันนี้เค็ม
อยากกินอันเค็มอ่ะ
อร่อย อร่อยคนละอย่างได้ค่ะ
ถ้างั้นเอาอันนี้หนึ่ง
มันไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะ มัน มันโดนลมแล้วมัน
อ่า
อยากกินบ้าบิน
อยากกินเหรอ กินไหม เย้
ซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันที่บ้านเลยนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็ได้ของมาเยอะมาก การไปที่แสนจะลำบากนั้นก็คือ <laughs> หนูก็ได้ไป ตะลุยหาของกินที่ เด็ด ดังอร่อยมากแต่หนูยังไม่เคยกินร้านแรกนะคะเป็นร้านขนมจีบซึ่งร้านคุณลุงเนี่ยก็ดังเหมือนกันหนูอ่ะไปตามหาแล้วเขามีที่ขายอยู่แล้วเราไปหามันไม่เจอให้เข้าไปในบ้านเข้าไปดูสรุปเจอคุณลุงค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นของล็อตสุดท้ายด้วยรู้สึกโชคดีร้านต่อไปก็จะเป็นร้านหอยทอดที่ได้มิชลินห้าดาวโลโก้รถโลโก้รถ ได้มิชลินสี่ปีซ้อนมีแบบกรอบกับแบบนิ่มแล้วก็ร้านที่สามเป็น เกาลัดนะคะเขาขายในตลาดเก่าของเยาวราชนะคะซึ่งในนั้นเขาจะขายของพวกยาจีน ขนมจีนน้ำยา <laughs> และร้านที่สามก็จะเป็นร้านแบบเป็นสิ่งที่หนูไม่เคยเห็นเลยนะคะเพราะว่า หนูไม่เคยกินด้วยซ้ำขนมถ้วยแหละแต่เป็นของคนจีนคล้ายๆของจีนแต่วันนี้หนูจะมาชิมในแบบ ASMR อันนี้อันดับแรกขนมจีบเลยนะคะหนึ่งสอง อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยดีเพราะว่าได้มันอาจจะเยอะหรือเปล่า นายหมงหอยทอด ก็โอเคนะ อร่อยพริกไทยอ่ะมันเหมือนมีกลิ่นพริกไทยด้วย อย่างที่สามนะคะเป็นขนมหวานหนูไม่เคยเห็นมันมาก่อนและหนูก็จะมาลองกินกันชิมกันเลยนะมันมันหนึดหนึดเหมือนเยลลี่เลยมันเป็นหัวไชโป๊ผัดแล้วก็เป็นน้ำซอส หนูก็ใส่ลงไปลง ลง แป้งมันหยุ่ยแล้วมันจืดมากต่อไปเรามาลองอันนี้กันมันขนมเหมือนเดิมค่ะแต่เป็นแบบหวานมีงา มีถั่ว มีอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นงาโอ้อันนี้เป็นซอสหวานซอสดูเป็นซอสแบบเหนียวเหนียว ซอสหวาน มันไม่มีรสชาติแต่มีกลิ่นใบเตยและอันนี้ก็เป็นซอสหวานเหลืออีกอันนึงนะคะแล้วก็หน้าตามันมันเหมือนเกี๊ยวทอดยังไงก็ไม่รู้แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นน้ำตาลกับถั่วหนูว่าอันนี้ซอสอันนี้น่าจะเหมือนกันอ่ะเอามาลองชิมกันเลยแล้วก็คลุกน้ำตาลก่อนนะ อืมอร่อยสรุปแล้วหน้าตาไม่น่ากินแต่กินแล้วอร่อยนี่คือเก่าลัดเยาวราชเวลาหนูแกะมันไม่เคยได้กินแบบสวยๆสักรอบเลยวันนี้เราจะมาดูกันว่าวิธีแกะแบบไหนแล้วมันสวยจริงๆหรือว่าวิ แกะอันไหนกว่าจะได้อันที่สวยที่สุดวิธีที่หนึ่งเอาเกาลัดชนเกาลัดอีกอะลูกหนึ่งแล้วก็บีบ เฮ้ยมันมีรอยออกมาเห็นว่ามันมีรอยอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อกี้มันหนูก็บีบเกาลัดชนเกาลัดอะมันจะทำให้เป็นรอยแล้วเราก็ สวยแต่ว่ามันแค่แยกกันโอเคอยู่วิธีที่สองถ้าคุณมีเล็บก็เอาเล็บจิก บีบออก เฮ้ยก็ สวย นี่ โอเค ทาน หนูรู้สึกว่ามันไม่อร่อยอะ
ไม่ใช่มุกอันนี้ว่าเขา
มันแบบ มันดูเสีย ตั้งร้อยปีอะ ไม่มีใครเข้าใจมุกหนูเลยเหรอใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้อลิสด้วยนะคะ